อลังการงานสร้างชูช่อมาเลยครับ กับ Ford Ranger แปลงหน้า Next Gen Turbo คู่ฮะ โดยรถคันนี้ครับพิกัดตั้งเวลาไว้อยากวิ่งเลข 10 ครับ โดยผลงานเป็นของพี่ YRC ลำลูกกาปทุมธานีนี่เองครับ โดยภาพรวมตัวรถนั้นต้องบอกว่าอลังการงานสร้างครับ ฝรั่งเห็นฝรั่งร้อง Oh my god Amazing Thailand ครับ ชอบมากครับสำหรับรถลำนี้ครับ แต่ที่แน่ครับผลงานต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันเอาเรื่องฮะ เทปนี้เดี๋ยวเราติดตามกันดูครับเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพ TT TT โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก Inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
เราเพิ่งก็จูนเสร็จยังไม่เคยวิ่งยังไม่เคยอะไรเลยครับ
คือถ้า500กว่าม้ายังไม่ได้วิ่ง
ใช่ครับ
วันนี้ได้รู้
ใช่ครับถ้าถึงเส้นได้รู้ครับ
ถึงเส้นถึงรู้ สวัสดีน้องฟุ๊กด้วยสวัสดีครับ ไปแล้ว60ฟุต153ไปได้ด้วยไปได้ด้วยเกียร์เข้าครับมาดูครับโอ้เข้าทุกเกียร์ครับมาดูเวลาครับ10เท่าไหร่ 10.56 ครับโอ้ย 10.56 ครับสวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบก.พิวแค่วงการครับอยากดูกันมากวันนี้เอามาให้ดูแล้วฮะก็เลยว่าสภาพผมไม่รู้ว่าเต็มร้อยหรือเปล่าครับรถแข่ง body Ford หน้า Next Gen ชุดใหญ่เลยฮะจาก YRC Racing ลำลูกกาครับซึ่งรถคันนี้มีแรงม้าติดตัวจูนไว้ล่าสุดก็500บวก แต่ไม่รู้ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมตอนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ปัญหาที่เขาเจอมีอะไรวันนี้เอามาติดตามกันดูฮะถึงขอบสนามเลยและนี่ พี่วายผมยืนขัดสีอยู่ทำไมอะ
สวัสดีครับ
ขัดสีทำไม
โดนอะไรวะ
โดนอะไรทำไมมันด้านอะ
ยังไม่ได้พ่นแลกเกอร์
ยังไม่ทำเลย
คือ ดีกับสีโป๊อะ
อะไรนะ
ดีกว่ามาเป็นสีโป๊อะ
ดีกว่าบาเป็นสีโป๊ะ
ก็พ่นให้มันเป็นสีฟ้าไปก่อน
พี่วายครับล่าสุดจูนไปเห็นบอกว่า500เท่าไหร่พี่คันนี้
ประมาณ500กลางๆครับ
500กลางๆ torque เยอะไหมพี่ torque เยอะไหม
torque Torque ก็900ประมาณนั้น
พอ900โดยประมาณใช่ไหม
ครับ
ฮะใครเป็นคนจูนนะพี่
อาร์มครับอาร์มชัดเจนจูเนอร์
ชัตลินจูเนอร์นะฮะก็เรียกว่าอยู่คู่กับพี่วายมานานเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่
พี่วายครับภาพรวมรถคันนี้เดิมทีเคยวิ่งไว้ดีเท่าไหร่
ก็ล่าสุดตอนนั้นยืมเครื่องเขา
อือฮึ
วิ่ง พอดีรถอีกคันหนึ่งมันทำสีแล้วก็ถอดมาใส่ลองวิ่งลอง body
อ่าฮะ
มัน430ตัวมันวิ่งอยู่10.7
ว้าว 10.7
ครับ
อ่าฮะ และแน่นอนตอนนี้ลักษณะเครื่องยนต์ตัวนี้พี่วายบอกว่า550โดยประมาณอะถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
กับสเต็ปโบคู่อย่างที่เห็นตรงจุดนี้เพื่อนหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่าพี่วายว่ารายละเอียดเครื่องยนต์พี่วายทำอะไรลงไปบ้างและปัญหาที่เจอมันมีอะไรบอกหน่อย
ก็ตอนนี้ก็ลูกก้านข้อ
อืม
แล้วก็จะมีเรื่องวาล์วขยายนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ส่วน
เบ็ดเสร็จอืม
ก็ ก่อนหน้าก็เราก็ไอสนามที่แล้วใช่ไหมลูกแตก
ครับลูกแตกไปแล้ว
มันไม่ได้แตกเพราะว่า มันรับบูทไม่ได้แต่มันแตกเพราะว่ากึ่งบางไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะกึ่งบางไปอีก
ใช่
ตอนนี้ความจุเท่าไหร่พี่วายพอจะบอกตัวเลขได้ไหม
น่าจะ2,500กว่าครับ2,500 2,600น่าจะมี
2,500 2,600โดยประมาณ
ครับ
ฮะภาพรวมกับ body ใหญ่ๆแบบนี้พี่วายคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีผลกับเรียกว่าทิศทางลมหรือตัว aerodynamic อะไรถูกต้องไหม
ก็วันนั้นถอดออกมันลงไปจุดเดียวเอง
<laughs> ถอดอะไรออก
ถอดกันชน
ถอดกันชนออก
ใช่
เวลาลงไปจุดหนึ่งเฮ้ยก็ยังดีนะ
ยังดีดี
ใช่ไหมพี่วายภาพรวมตัวรถ body ด้านนอกก่อนเลยตรงนี้ body จากไหนยังไงครับ
ก็คือไอ้ถักช่วงนี้อั้นกำแพงแสนคนถัก
อันกับแมงแสน
ใช่แต่ส่วนพวก
อ่าฮะ
เนี้ยเรามาทำที่อู่เองพวก
ตัว body หมายถึงว่าตัวอันนี้นะ
ตัวกันชน
อ่าฮะ
แก้มอะไรพวกนี้ครับที่เป็น Next Gen
นี่คือหน้า Next Gen หมดเลย
ใช่ครับ
นี่ฮะเพื่อนนะดูฮะนี่คือ body นะผมอยากให้เพื่อนลองดู body ภาพรวมก่อนส่วนเครื่องยนต์พี่เองเขาก็บอกไว้แล้วว่าประมาณสัก2,500 2,600หย่อนๆถูกไหมฮะส่วนเทอร์โบที่วายเลือกใช้อะจุดนี้เป็นยังไงแบบไหนครับ
ใช่ครับประมาณนั้น ก็จะมีลูกลากก็จะเป็น06
อืม
แต่ว่าอยู่ในโหมดหน้าแปลน F5 ครับข้างบนก็จะเป็น08
ข้างบนไปเท08
ใช่ครับ
โอ้โห วิ่ง boost เยอะไหมพี่
ประมาณ6 70 70
วิ่งประมาณ70
ใช่ครับ
คือ2ลูกรวมกันประมาณนั้น
2 ลูกรวมกัน
อ่าฮะแล้วงานระบบน้ำมันต่างๆล่ะครับพี่พวกปั๊มพวกหัวฉีดครับ
ปั๊มตอนนี้เป็นปั๊มโยง
เป็นปั๊มโยง
ปั๊มของน้าพงศักดิ์ทำให้
ครับ
แล้วก็ไอตัวโยงนะผมก็มาทำเอง
อือฮึ
ก็ให้ลงกลึงขึ้นแบบให้
อืมหัวฉีด
หัวฉีดก็จะเป็นหัวฉีดเดิมหัวฉีดแท้โรงงานทั้งต้นทั้งปลาย
อ่าฮะ
ครับ
เราวิ่งด้วยเกียร์อะไรคลัตช์อะไรครับพี่
ตอนนี้เป็นเกียร์ OS
อ่าฮะ
ครับเป็นเกียร์ OS ก็คัดของพี่ปอมนตรี
พี่ปุ๊กปอมันตีคลัตช์
ใช่
เอาอยู่ไหมจริงๆเอาอยู่แน่นอน
อยู่ ครับ
ระบบทุกสิ่งอย่างแน่นอนตอนนี้เรียกได้ว่าถ้าให้ความพร้อม 100% ให้เท่าไหร่เดี๋ยวคุยสิ
สัก80 90
แล้วอีก10หายไปไหน
อีก10คิดว่ามันน่าจะแรงกว่านี้แต่มันติดอะไรสักอย่าง
นี่นะคุยจริงๆไม่ต้องมานั่งโม้นะใช่ไหมพี่
เพราะว่ามันก็ครึ่งพึ่งเขาเรียกอะไรนะ
คุยตรงๆเลย
เครื่องตัวนี้มันก็ครึ่ง ประกอบเสร็จ แล้วเพิ่งก็จูนเสร็จยังไม่เคยวิ่งยังไม่เคยอะไรเลยครับ
คือถ้า500กว่าม้ายังไม่ได้วิ่ง
ใช่ครับ
วันนี้ได้รู้
ใช่ครับถ้าถึงเส้นได้รู้ครับ
ถึงเส้นถึงรู้
ขออย่างเดียวขอให้ถึงเส้น
ขอให้ถึงเส้น จริงๆเลยเพื่อนนะนี่คือในส่วนเครื่องยนต์พี่วายจากพี่วายพาดู body ด้านล่างหน่อยได้ไหมครับนี่ฮะนี่คือภาพรวมนี่พี่วายก็ทำสีเองแปลงหน้าเองทุกสิ่งอย่าง เนี่ยฮะภายนอกก็ผู้นำหนุนก็ตามนี้เลยที่เห็น ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตามนี้หมดเลยนะครับเพื่อนครับนี่ฮะรอดูฮะมีหางหลังมีอะไรหมดเลยดูดิฮะ
ภายใน ชุดไฟก็ยังชุดไฟเดิมอยู่ยังลกๆอยู่
ทำไมมันเยอะ ทำสีเองแปลงหน้าเองทุกสิ่งอย่างเนี่ยฮะภายนอกก็ผู้นำหนุนก็ตามนี้เลยที่เห็น ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตามนี้หมดเลยนะครับเพื่อนครับนี่ฮะรอดูฮะมีหางหลังมีอะไรหมดเลยดูดิฮะ
ภายใน ชุดไฟก็ยังชุดไฟเดิมอยู่ยังลกๆอยู่
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยพี่ฟอร์ดอะ
ใช่ชุดไฟเดิม
โห
เยอะครับ
มันเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
เกือบ20-30 โลแล้ว
แค่ชุดไฟอะ
ใส่ไฟ
ตลกเอาดีๆดิ
จริง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ หนักหนักตึกเลย
เพื่อนนะ ดูฮะชุดไฟเยอะมากครับเยอะมากเลย
ก็เดี๋ยวจะหาในทุน ลงชุดไฟดีแม็ก
จะวิ่งชุดไฟดีแม็กอ้าวอันนี้ชุดไฟอะไร
ชุดไฟของฟอร์ดนะครับ
อ้าวชุดไฟเดิมฟอร์ด
ใช่
โอ้ดูฮะความปลอดภัยทุกสิ่งอย่างก็มีครบหมดแล้วใครขับ
เป็นกล่องเดิมโรงงานไม่มีกล่องพ่วง
อ๋อคันนี้เป็นกล่องเดิมโรงงานด้วย
ใช่
อยู่ไหนอะ
กล่องนั่น
อ๋อ ไหนไอเนี้ยเหรอข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋ออยู่ด้านหลังชุดไฟนู้นอ๋อวิ่งกล่องเดิม
ใช่ครับไม่มีกล่องพ่วงเลย
ใครขับอันนี้ใครขับ
อันครับ
อันหัวบวม
อันหัวบวม
ความคาดหวังของอันเป็นไงบ้าง ที่
ก็อันมันขอฝนไม่ตก
โอ้ไม่ตกพอ
ขอฝนไม่ตกพอขอให้ถึงเส้นพอ
ไปให้เดี๋ยวไปให้เต็มเกียร์ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อุ้ยขอดูด้านท้ายนะพี่วามีอะไรบ้างเนี่ยนี่ถึงก็ตีปิดไว้เลย ฮะ
ก็จะเป็นโฟลิงครับคัสซียังอยู่
คัสซีเดิมยังอยู่
ใช่แต่หม้อน้ำมันใหญ่ไปหน่อยเพราะก่อนหน้ามันร้อนผมก็เลยขยายหม้อน้ำ
ยาวมากใหญ่มากนะ
แต่ตอนนี้มันไม่ร้อนมันกลายเป็นเย็นไปอีก ก็เลยแก้ไม่ทัน
แกไม่ทันแล้ว
เพราะว่ามันต้องมาเก็บ ไอ้พวก
ถังน้ำมันอ๋อ
นี้ใหม่ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะหดหม้อน้ำลง
ฮะนี่เพื่อนฮะส่วนด้านล่างก็แน่นอนช่วงล่างเป็น four link หมดแล้ว
โฟลิงครับ
ฮะแล้วโช้คเป็นของอะไรครับพี่ อาโฟ
โช้ค อันนี้ พี่เก่งดีเซลช็อป ซื้อจากแกต่อมา
เป็นอาโฟช่วงนอก
ใช่ครับ
ช่วงล่างก็ ANC ก็คืออันกำแพงแสนในส่วนนี้
หันกระแพงแสน
ดูแลให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้พี่ผม ปลุกปั้นกันมาแน่นอนเรามีเวลาในใจอยู่แล้วคือ10มันมีอยู่แล้ว
ขอให้มันถึงเส้นนะผมไม่อยากคิดครับ โบคู่2รอบแล้ว
โบคู่สองรอบด้วยขอให้ถึงเส้นเพื่อนฮะนี่เป็นหนึ่งการติดตามฮะที่บางคนแน่นอนผมเชื่อว่ากำลังมองอยู่ว่าพี่ YRC กับไอ้เจ้าคันฟ้าคันเนี้ย
รถ
เป้าหมายมันยังไงแบบไหนจะถึงตรงไหนไหม
คันนี้มันเป็นรถคอนเทนต์
แล้วก็เน้น
เอาหล่อเดี๋ยวจะเสร็จปุ๊บจะกลับไปทำสีก็จะตีโป่งให้มันเสมอข้างหน้า
อ่าฮะ นี่ฮะเพื่อนนะชัดเจนครับพี่วายครับเพื่อนๆบอกขอช่องทางต่อเผื่อพูดคุยพี่วายใช้ฟอร์ดใช้มาสด้าอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
ก็ เพจอู่วายเลสซิ่งครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นสายชนอุรัต
อือฮึ
เบอร์โทรก็ 0861450874 อู่จะอยู่ในซอยลำลูกกา 17 ครับ
อืม
เข้าไปในซอยลำลูกกา 17 ประมาณ 300 เมตร
อืม
ซ้ายมือกลางซอยจะอยู่หลังโลตัสเลย
นี่ชัดเจนแล้วเพื่อนครับแล้วก็แน่ๆสาวๆคนไหนที่อยากทำรถแบบไม่ต้องเสียตังค์อุ้มแมวมา
ไม่ดีครับ
อุ้มแมวมาเจอกับอุ้มแมวมาวะ
<laughs> ลูกกำลังโตครับ
<laughs> หลอกยอกยอกโอเคฮะเทปนี้ขอบคุณทุกการติดตามฮะคอมเมนต์สุภาพทุกอย่างดีเองขอบคุณครับพี่วายขอบคุณมาก
ครับ
สาวๆอุ้มแมวมาให้ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ลูกสาวห่วงครับ
เออ
Are you ready?